ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องบอนสีบ้านป้านันนะคะ สวัสดียามเย็นๆนะคะ วันนี้เป็นวันพุธนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด อ่า เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มาพบกันบ่ายๆค่ำๆนะคะ วันนี้เนาะ เพราะว่าช่วงเช้าฝนตก อันนี้เพิ่ง เพิ่งแบบเพลาๆหน่อยนึงป้านันมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะคะ จะมาแบ่งปันบอนสีไซส์ใหญ่นะคะ วันนี้แบ่งปันบอนสีไซส์ใหญ่ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เพื่อนๆจ๋า มี อ่า คัดสรรมาแบบความงามให้แบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆสนใจต้นไหนนะคะ สนใจต้นไหนก็แอดไลน์หรือโทรมาได้เลยนะคะ แอดไลน์หรือโทรมาได้เลย เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ ไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่นะคะ วันนี้เนาะ ไปแล้วสวยเลย นางมีหัวแล้วนะ ไซส์นี้มีหัวแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า แค่ว่าหัวยังไม่แก่เต็มที่นะคะ ใหญ่แล้ว แต่ว่ายังไม่หัวไม่แก่เต็มที่นะคะ เพราะว่านาง อ่า พอเราอัพกระถางหกนะ เพื่อนๆเขาก็จะสวยไปได้อีกพักหนึ่งเลยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ความสวยไปแล้วก็ไปอัพแปดได้เลย แปดหรือสิบได้เลย แต่ถ้าเราไม่อัพกระถางนางก็จะเริ่มทิ้งใบไปเรื่อยๆ แล้วก็ อ่า เป็นบอนที่ลงหัวใหญ่ๆนะคะ ถ้าเราไม่อัพกระถาง เพราะอันนี้นางเต็มที่ของกระถางหกแล้วนะคะ ไปอัพกระถางได้เลย อ่า วันนี้นะคะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกอย่างทุกต้นนะคะ โทรมาได้เลย แอดไลน์มาได้เลยนะคะ สนใจต้นไหน อ่า เดี๋ยวป้านันพาชมนะคะ สนใจก็ทักถามมากันได้เลยนะคะ อ่า ค่าส่งป้านันนะคะ ต้นแรก อ่า ห้าสิบบาท ต้นต่อไปบวกสิบนะคะ เพื่อนๆจ๋า ต้นต่อไปบวกสิบ กระถางหกทั้งนั้นเลยนะคะ ส่งปน อี เอ็ม เอส ได้ทั้งโอนและปลายทาง ใครสะดวกโอนก็โอน ใครไม่สะดวกโอนก็ให้เก็บปลายทางได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชื่อแรกกันเลยนะคะ เริ่มชื่อแรกกันเลย มีกิตติมาศเจ็ดจีลานะคะ กิตติมาศเจ็ดจีลา มีแบ่งปันให้ประมาณเก้ากระถางสิบกระถางนะคะ เพื่อนๆจ๋า เก้ากระถางสิบกระถาง ใครต้องการเอาไปตั้งโชว์สวยงามได้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า อันนี้ใบเขาแห้งติดนะ ป้านันยังไม่ได้เช็ดนะคะ เพื่อนๆจ๋า ใบเขาเกยกันแห้งติด นะคะ เขาสวยนะคะ นี่นะ สวยทุกต้นเลยนะ ไซส์ใหญ่ๆ ลายหินอ่อนนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยทุกกระถาง เดี๋ยวใบนี้เดี๋ยวป้านันมาเช็ดออกให้นะคะ เพื่อนๆจ๋า เช็ดออกให้นี่สวยแล้ว นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวป้านันกลับมาเช็ดใหม่ นะคะ ต้นต่อมาต้นนี้ป้านันลืมชื่อเพื่อนๆจ๋าป้านันลืมชื่อนะคะ นี่ลายแบบป้ายสวยๆกันเลย ป้ายสวยๆกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันลืมชื่อ เดี๋ยวป้านันนึกชื่อได้ป้านันเขียนติดต้นไปให้นะคะ อันนี้มีจำนวนเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋ายี่สิบกว่ากระถางนะคะ มีพอแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอได้เลยเป็นไม้ป้ายนะคะ เป็นไม้ป้ายสวยงามมากเพื่อนๆจ๋านะคะ สวยงามสวยงาม ไซส์ใหญ่มีลูกแล้วนะ เพื่อนๆจ๋ามีลูกออกมาแล้วนะ ใครจะไปทำจำนวนได้เลยนะ นี่อันนี้ลูกกำลังขึ้นมาสวยๆใบฮับฮับทั้งนั้นเลยนะคะ เริ่มสวยแล้วนะคะ นี่มีลูกขึ้นมาแล้ว ใครอยากได้แคปได้แคปเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋ามีจำนวน เพราะว่าจะคัดไซส์มาแบบอ่าเท่าเท่าเท่ากันเลยนะคะ จัดไปเลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะอ่าต้นต่อมานะคะ ต่อมาต่อมาอันนี้จะเป็นพระนางสุจิตรา พระนางสุจิตรานะคะเพื่อนๆจ๋าพระนางสุจิตราหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ นี่อันนี้สองต้นเลยนะคะ พระนางสุจิตราใครอยากได้นะคะ นี่ฟอร์มสวยมากเลยนะคะอ่าสวยงามทั้งทั้งตู้เลยนะ สวยงามทั้งตู้ไซส์ใหญ่ๆเลยมีลูกแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าจัดไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองต้นนะคะ ใครจะเอาไปทำจำนวนก็ได้เลยนะ ไซส์นี้นะคะ แก่ต้นแล้วนะคะอ่าต้นต่อมาจะเป็นเทพเทวฤทธิ์นะคะ เทพเทวฤทธิ์อ่าอันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน เทพเทวฤทธิ์นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าไซส์ใหญ่ๆกันเลย ไซส์ใหญ่กันเลย ถ้านับถึงอ่าไม้บรรทัดก็จะหนึ่งไม้บรรทัดนับจากปากกระถางนะเพื่อนๆจ๋านี่ฮาร์ปสวยๆเลย เป็นบอนที่แบบแต่ก่อนเคยแลมากเลยนะ ราคานี้สูงมากถ้าไซส์นี้เป็นหลักพันกันเลยนะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ป้านันมาขายหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไซส์แม่พันธุ์เลยไซส์ตั้งแม่กันเลยนะคะ นี่สวยงามมากนะคะ เทพเทวฤทธิ์นะคะ สวยงามทั้งตู้เลยใครอยากเอาไปทำฟอร์มก็จัดกันเลยนะคะ เทพเทวฤทธิ์นะคะต่อมานะคะ ต่อมาจะเป็นไก่สวนแตงนะคะ ไก่สวนแตงเอามีจำนวนให้เพื่อนๆนะคะ รุ่นเดียวกันสวยทั้งนั้นเลยนะ เพื่อนๆจ๋ารุ่นเดียวกันทั้งนั้นเลยนะคะอ่าไม่มีอันไหนสวยกว่าสวยน้อยสวยมากนะ สวยทุกต้นนะคะ ขอบอกสวยทุกกระถางกันเลยนะคะ เดี๋ยวป้านันหยิบให้ดูหนึ่งกระถางนะคะ นี่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไซส์แม่พันธุ์กันเลยไซส์ตั้งแม่กันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าอยากได้สวยงามไปอีกนานก็ใส่กระถางแปด up กระถางแปดหรือกระถางสิบได้เลย แต่ถ้าต้องการเพื่อนๆต้องการให้ อ่าได้หัวจะเอาไปทำจำนวนเพื่อนๆก็ให้อยู่ในกระถางหกเลยให้เขาแบบต้นอั้นๆกันเลยนะต้นอั้นๆแล้วเขาก็จะค่อยทยอยทิ้งใบแล้วเพื่อไปลงหัวสร้างหัวนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยทุกกระถางเลยนะ ขอบอกนะคะไก่สวนแตงอ่าเดี๋ยวป้านันส่องให้ดู อ่าไกลๆหน่อยนะคะนี่นะคะสวยทุกกระถางนะคะขอบอกเลยใครอยากได้จำนวนรีบบอกรีบจองกันได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่าต่อมานะคะไก่ฟ้าพญาลออันนี้จะเป็นไก่ฟ้าพญาลอนะคะเพื่อนๆจ๋าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกกระถางนะคะวันนี้บางกระถางก็สองต้นนะเพื่อนๆจ๋าบางกระถางก็สองต้นนะคะนี่สวยๆกันเลยนะคะเดี๋ยวป้านันหยิบให้ดูอ่ะอันนี้อันนี้จะเอ่ออันนี้ก็สองเหมือนกันอันนี้เริ่มทิ้งใบแล้วใครจะเอาไปทำจำนวนคือได้เลยนี่นะเริ่มทิ้งใบแล้วนะเพื่อนๆจ๋า เริ่มทิ้งใบต้นใบแก่ใบเข้มแล้วเห็นไหม สองต้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ยังไม่แก่จัดนะอันนี้ยังไม่แก่จัดนะคะไก่ฟ้าพญาลอนะคะ อยากได้รีบสั่งจองกันได้เลยนะคะเบอร์โทรหรือแอดไลน์มาได้เลย นะคะต่อมาอันนี้จะเป็นไก่แก้วสวรรค์นะคะไก่แก้วสวรรค์ไก่แก้วสวรรค์ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไก่แก้วสวรรค์จะจะต้นเดียวนะเพื่อนๆจ๋าไก่แก้วสวรรค์เนี่ยพอได้จำนวนน้อยมากหัวเขาเล็กมากนะคะถ้าใครเอาไปนะอย่าแบบ ไม่ต้องผิดสังเกตนะเพราะป้านันเลี้ยงอ่าปีกว่าหัวเท่านิ้วก้อยเองนะจะบอกไว้ให้อ่าถึงได้ใส่ต้นเดียวนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะไก่แก้วสวรรค์นะคะ นี่มีจำนวนให้นะคะเพื่อนๆจ๋าอยากได้รีบทักมาเลย ต้นนี้ออกจะแผงแล้วนะเพื่อนๆจ๋าแผงสวยนะ แผงสวย อ่าต่อมาจะเป็นหลวงปู่แหวนนะคะหลวงปู่แหวนก็มีแบ่งปันให้ที่สิบกว่ากระถางนะคะไม่ถึงยี่สิบกระถางดีนะคะสิบกว่ากระถางรีบสั่งจองกันได้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไซส์ตั้งแม่ไซส์แม่พันธุ์นะคะแต่อันเนี้ยจะเป็นอ่าเขาเรียกแบบทรงแบบล่มๆเพื่อนๆจ๋าทรงล่มแกะก้านเขาจะตั้งนะคะสวยงามมากเลยนะคะหลวงปู่แหวนอันนี้คือหน้าเต็มเต็มนะคะนะเพื่อนจ๋า หน้าเต็มแล้วนะคะคือสูงใหญ่ได้สุดขนาดนี้นะเพื่อนๆจ๋าโอ้ยต้นนั้นมีแข้งด้วยสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยงามนะคะหลวงปู่แหวนใครอยากได้รีบทักมา อ่าต่อมาจะเป็นพันท้ายนรสิงห์นะคะพันท้ายนรสิงห์นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันเพื่อนๆจ๋าพันท้ายนรสิงห์ก็มีจำนวนให้เพื่อนๆเหมือนกันนะใครเลือกก่อนใครสั่งก่อนก็ได้ต้นที่กัดสีไปนะอันนี้กัดสีนะอันนี้ยังกัดน้อยหน่อยนะเพื่อนๆจ๋าแต่ก็คืออ่าเริ่มกัดสีกันแล้วทุกต้นนั่นแหละเพื่อนๆจ๋าแค่ว่าใครมาก่อนก็จะได้ต้นที่สีเข้มๆถ้าใครอยากเอาไปทำจำนวนก็คือต้องสีเข้มๆนี้เลยนะเพื่อนๆจ๋าก็คือเรียกว่าอ่าเขาเรียกแก่แก่แล้วนะคะสีเข้มแล้วนะคะ อ่าต่อมาจะเป็นทายาทอึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋าทายาทอึ่งเนาะต้นนี้เห็นว่าสองใบนี่ก็คือเรียกว่าแก่จัดแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าคือเขาทิ้งใบเหลือสองใบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันถ้าใครต้องการความสวยงามก็เอาใบดกๆไปเลยนะคะใบดกๆก็คือจะมีอยู่ที่ สี่ถึงห้า ใบนะคะ สี่ถึงห้า ใบอันนี้ก็คือห้าใบนะคะเพื่อนๆจ๋าห้าก้าน ใครต้องการความสวยงามก็เอาแบบนี้ไปนะคะจะคือได้สวยได้อีกพักหนึ่งเลยไม้สร้างหัวไม้มีหัวแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าใครอยากได้สนใจต้นไหนรีบทักมากันเลยนะคะ ทายาทอึ่งสวยมากเลยนะสีเขาเหมือนสีเทพารักษ์นะเพื่อนๆจ๋าแต่ดอกเขาสวยมากเลยต้นนี้จะออกแผงๆคือพื้นใบเขียวเยอะนะคะพื้นใบเขียวเยอะอันนี้จะออกม่วงเยอะค่ะอยู่ที่ใครชอบหน้าไหนนะเพื่อนๆจ๋าเนี่ย ผ่าแล้วเขาสวยกัดสีสวยหนึ่งร้อยห้าสิบใครอยากได้ก็ทักมาเอาหน้าไหนก็ทักมาบอกได้เลยนะหน้าเขียวหรือหน้าหน้าสีม่วงนะคะ อ่าต่อมานะคะต่อมาอันนี้จะเป็นอ่าทรัพย์ประเสริฐนะคะทรัพย์ประเสริฐสวยงามมากกระถางหนึ่งมีสองต้นนะคะกระถางหนึ่งมีสองต้นทรัพย์ประเสริฐนะคะสวยงามสวยงามมีสองต้นสวยๆเลยนี่ความสูงนะคะความสูงหนึ่งไม้บรรทัดนะคะประมาณหนึ่งไม้บรรทัดกว่าๆเพื่อนๆจ๋าสวยงามมากเลยนะคะมีหูใต้ใบด้วยนะเนี่ยสีเขาเข้มสวยมากนี่มีหูใต้ใบ นะคะสวยมากเลยเพื่อนๆจ๋าใครแบบรักบอนสีเลี้ยงบอนสีแล้วหลงรักมากเลยนะคะ ทรัพย์ประเสริฐหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาต้นทางนี้จะเป็น สวนสาวหลังสวนนะคะเพื่อนๆจ๋าสาวหลังสวนนะคะสวยงามมากเช่นกันนะคะจะสีเข้มสีแจ่มอ่าแจ๊ดกว่าพันท้ายนรสิงห์พันท้ายนรสิงห์แดงเข้มๆนะคะอันนี้จะสีแบบอ่าหวานขึ้นมากว่ากันแจ่มกว่ากันขึ้นนะคะเพื่อนๆจ๋าพันท้ายอันนี้สาวหลังสวนปนันก็จะพันท้ายอย่างเดียวเลยนะคะใครอยากได้ก็ทักมาเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่อันนี้ทำฟอร์มกอไว้นะคะ เนี่ยใหญ่เต็มที่นางก็จะประมาณนี้แต่ใครอยากได้ สวยๆก็ไปทำฟอร์มกออย่างนี้เลยเนี่ยใส่ ใส่ กระถางแปดกระถางสิบใส่อย่างนี้เลยเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็จะเป็นซับอ่าประเสริฐเนี่ยซับประเสริฐก็ไปใส่กระถางสิบนะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยใหญ่เต็มที่นางสวยมากเลยนะเนี่ย สวยๆเลยนะ ใส่กระถางสิบกระถางสิบสองได้เลยเพราะว่านางสวยได้ได้นานนะคะสวยมาก ขอบอกสวยจริงสวยจัง อ่าต่อมาจะเป็นรวยล้นฟ้านะคะรวยล้นฟ้าไทยใครอยากได้ก็รีบจับจองกันเลยคือใหญ่เต็มที่แล้วเป็นสาวเต็มตัวแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นสาวเต็มตัวแล้วใครอยากได้ก็จัดการสั่งป้านันได้เลยกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะคือเป็นสาวเต็มตัวแล้วนะคะใครอยากได้ความสวยงามก็จัดเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะบางกระถางก็มีลูกน้อยออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า สองต้นในกระถาง บางกระถางก็มีลูกน้อยออกมาแล้วนี่นี่กระถางนี้ก็มีลูกน้อยออกมาแล้วนะคะนี่ นะคะสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยงามจริงๆ สวยจริงสวยจังเลยนะนี่นะ รวยล้นฟ้าไทยนะคะ งามได้ใจมากเลย เดี๋ยวป้านันจะคัดที่กัดสีให้นะเพื่อนๆจ๋าสวยๆนะคะ ต่อมานี่จะเป็นศิลาเพชรนะคะศิลาเพชรก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันศิลาเพชรนะคะก็น่าสวยมากเพื่อนๆจ๋าศิลาเพชรน่าสวยมากดูสิ เข้มสวยกันเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่นะที่เขาใหญ่เต็มที่คือแบบนี้นะเพื่อนๆจ๋าใหญ่เต็มที่เราก็ต้องอัพกระถางไปเรื่อยๆเพื่อนๆจ๋าอัพกระถางแล้วนางก็จะใหญ่นะคะเพื่อนๆจ๋านางก็จะใหญ่นี่เลย อันนี้กระถางแปดนะคะกระถางแปดกระถางสิบกันเลยอันนี้กระถางหกเนี่ยก็ถ้าใครอยากนั่นก็ ไปอัพกระถางได้เลยอันนี้ตั้งแม่นะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ตั้งแม่นะคะเอาไว้แม่พันธุ์นะ ไว้แม่พันธุ์นะคะไม่ต้องถามนะคะป้านันเอาไว้แม่พันธุ์นะคะ นี่สวย เห็นไหมสวยงามมากเพื่อนๆจ๋าเขาแผงได้สวยมากเลยเนี่ยเห็นไหมสวยใหญ่อันนี้เนี่ยร้อยห้าสิบบาทเนี่ยกำลังกัดสีสวยๆกันเลยนะคะ มาต่อนะคะมาต่อกันนะคะมาด้านนี้เลยอันนี้ยังกระจัดกระจายอยู่นะเพื่อนๆจ๋ายังไม่เป็นระบบยังไม่เป็นส่วนสัตว์นะคะยังกระจัดกระจายอยู่ยังจัดไม่หมดเนาะอ่าต่อมาจะเป็นเทรปตีเทรปตีนะคะเทเทรปตีก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแข็งแรงมากเพื่อนๆจ๋าไซส์สวยใหญ่ อ่าเนี่ยคือเรียกว่าใหญ่แล้วนะเพื่อนๆจ๋าใหญ่เป็นสาวเต็มที่แล้วนะ สวยเข้มสมบูรณ์แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าไปอัพกระถางได้เลยนะคะ ไซส์ตั้งแม่นะไซส์แม่พันธุ์ เพื่อนๆจ๋าถ้าเพื่อนๆเอาไปก็ถ้าว่าอยากได้หัวก็ปล่อยให้น้องทิ้งใบเลยนะแบบไม่ต้องเปลี่ยนกระถางนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ถ้าอยากได้ความสวยงามอีกนานๆก็ไปอัพกระถางแปดได้เลยนะแปดหรือสิบได้เลยนะคะ ต่อมาต่อมาจะเป็นสาววาริน สาววารินนะคะ อันนี้ก็ลูกออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋ามีลูกน้อยออกมาแล้วนะคะ อ่าสาววารินก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ สีเหลืองนะคะ กระดูกสีน้ำตาลนะคะ สาววารินสวยมากนะบอนตัวนี้น่าสะสมนะเพื่อนๆจ๋า น่าสะสม ต่อมาจะเป็นนารีบูรพาอันนี้ก็เต็มที่แล้วเหมือนกัน นะคะ แข็งแรงมากเลย กระถางหกแบบล้นๆเลย อ่าไปเปลี่ยนกระถางอัพกระถางได้เลยร้อยห้าสิบบาทนี้ไซส์แบบจัมโบ้เลยนะเพื่อนๆจ๋าสวยๆเลยนะคะ ค่าส่งประมาณห้าสิบบวกสิบนะคะ กระถางต่อไปขอบวกสิบบาทเด้อ เพราะว่านางหนักมากนะคะ ต้นต่อมาจะเป็นนายทองเหม็นนะคะ นายทองเหม็นสวยแล้วนะ สวยเต็มที่เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นายทองเหม็นนะคะ เป็นสองต้นในกระถางเด้อสองต้นในกระถางนายทองเหม็น มีแบ่งให้สามสี่กระถางเท่านั้นนะคะเพื่อนๆจ๋าอ่ะ ปนันเห็นเว็บๆสามสี่กระถาง แต่มันยังไม่ได้เอามาเรียงรวมกันนะคะเพื่อนๆจ๋าเอาจัดไป สองตไอตรงนี้สองกระถางสวยงามมากเพื่อนๆจ๋านายทองเหม็นกระถางน้อยๆเอาไว้ให้ป้านันก่อน เลี้ยงให้มันโตก่อนป้านันจะได้ร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่านี่เทลาปตีอยู่ตรงนี้อีกกระถางหนึ่งสวยมากเพื่อนๆจ๋านี่ กระถางนี้แก่มากเลยนะนี่สวยมากเลยอุ้ยรวบใบมาหากันไม่หมดนะเพื่อนๆจ๋าตรงนี้อีกกระถางหนึ่งเด้อ ตรงนี้อีกกระถางหนึ่งใครชอบหน้าไหนก็จัดกันเลยนะสวยๆมันเบียดกันเพื่อนๆจ๋าป้านันไม่มีตู้ป้านันก็อัดกันไปเลย อันนี้จะเป็น ไก่ชมพูรัตนะคะ ไก่ชมพูรัตก็เป็นไก่ตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะคะเพื่อนๆจ๋ายังไม่มีนะท้องตลาดเออไม่ใช่ยังไม่มี ยังไม่เยอะนะคะ ยังไม่เยอะนะคะ ยังไม่ล้นตลาดนะคะ สวยๆร้อยห้าสิบนะคะ ใครไวใครได้เด้อเพราะนันป้านันแบ่งปันให้อ่าอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ มันยังมีไม่เยอะนะคะ หลวงราชเสน่หาอ่ากระถางนี้นะคะ มีสามต้นในกระถางชมพูหวานๆกันเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางนี้รู้สึกว่าจะมีสามต้นนะคะ สามต้นจัดไป จัดกันไปเลยนะคะนะคะ นะต่อมาด้านนี้กันเพื่อนๆจ๋าต่อมาด้านนี้กันนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าสวยๆกันเลย ด้านนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวป้านันหยิบอันนี้ก่อนนะคะ เอาอะไรก่อนดี หาอะไรก่อนดี อันนี้จะเป็นหมอนะคะ หมอยอดเดช หมอยอดเดชนะคะ เพื่อนๆจ๋า อืม สวยมากเลย มีกี่ต้นในกระถาง สามต้นในกระถาง เพื่อนๆจ๋า สามต้นในกระถาง อ่า ใครจะเอาไปทำจำนวนได้เลยนะ คือนางใหญ่เต็มที่แล้วนะ นี่นะคะ อ่า จัดไปดูใบ ดูใบ ดูใบนะคะ ดูใบนี่ป้านันไม่ได้มัดหลักนะ ไม่ได้ทำหลักมันก็เลยกระจัดกระจายกันอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋าปล่อยแบบธรรมชาติเลย หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สามต้น ใครไวใครได้ อันนี้แบ่งปันต้นเดียว ต้นเดียว อันนี้จะเป็นมหาชัย โอ้โห มหาชัย เป็นพุ่มอยู่ แต่ว่าเขาเบียดเพื่อนๆจ๋า มหาชัยก็ป้ายสวย อ้าว ใครอยากได้แคปได้แคปนะ อันนี้ก็แบ่งให้หนึ่งกระถาง อันนี้ยังจำนวนยังไม่เยอะนะ เพื่อนๆจ๋า หนึ่งกระถางร้อยห้าสิบ จัดเลยนะคะ ใครไวใครได้เด้อ อ่า อันนี้จะเป็นเศรษฐีสุพรรณ อ่า นี่ก็พุ่มใหญ่ๆ จะยกได้ไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวป้านันรวบใบแล้วกัน นี่นะคะ สา สากี่ต้น หนึ่ง สอง สองต้นในกระถางนี่เต็มเลย อ่ะ นะคะ มีหลายกระถางอยู่นะ เศรษฐีสุพรรณยังไม่ได้รวมกันด้านนู้นมีอีกนะ คือใหญ่เต็มที่แล้วนะเพื่อนๆ ถ้าไซส์นี้เพื่อนๆได้ไปนะ ถ้า ถ้ามันแก่เต็มที่มันยุบมันอะไรไม่ต้องตกใจนะ นางมีหัวแล้วเดี๋ยวนางขึ้นมาอีกนะเพื่อนๆจ๋า นี่อันนี้จะเป็น อ่า สาววาลิน โอ้ยต้นสูงใหญ่อะไรขนาดนี้ สวยงามมากเพื่อนๆจ๋า ป้านันไม่กล้ายกเพราะว่าใบเศรษฐีสุพรรณมันมันสอดมันนั่นอยู่ สองต้นใหญ่ดูโชว์กระดูกเขาสวยมากเลย ใบใบเขาสอดใต้ก็มีนะเพื่อนๆจ๋าสอดกันไปสอดกันมา ป้านันถ่ายคนเดียว ไม่ยกนะคะ ไม่ยก ต้นนี้จะเป็นพลอยชมพู พลอยชมพูนะคะ อ่า จัดไป อันนี้จะเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือน อันนี้ก็ฟอร์มกอ อันนี้จะเป็นหัวตอนนะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าป้านันเห็นหัวใหญ่ป้านันก็เลยตอนนะ ตอนยอดนะคะ มันก็เลยออกมาเป็นฟอร์มกออย่างนี้ ใครอยากได้ฟอร์มกอจัดไป อันนี้จะเป็นหนุมาน หนุมานนะคะเพื่อนๆจ๋า หนุมานอมพับพา นะคะ นี่ อันนี้ก็กอหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกัน อมพับพา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่ะต่อมาดูก่อนว่ามีโตยังพญาเสวตนะคะ เพื่อนๆจ๋า มีแบบพอเดินทางได้อยู่ประมาณสี่กระถางนะคะ เพื่อนๆจ๋า ยังไม่โตมากนะ เพื่อนๆโตช้ามาก แต่เขาน่ารักอะ่ะ แต่ว่าเขาโตช้านะคะ เพื่อนๆจ๋า อันนี้ไม่มีหัวนะคะ จะเป็นไหลๆนะ เพื่อนๆจ๋า ไม่ต้องไปหาหัวจะผ่าเลยนะ ตัวนี้ใช้แยกหน่อนะ ถ้าใครจะไปแยกกระถางหรือไปแยกให้หลายๆกระถางไปขยายพันธุ์แยกหน่อเท่านั้นนะคะ ไม่มีหัวให้ผ่านะคะ เพื่อนๆจ๋าพญาเสวตป้านันให้กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้ยุบไปแล้วแล้วเขาขึ้นมานะคะ เพื่อนๆจ๋า ยุบไปแล้วแล้วขึ้นมา นี่ลูกกำลังขึ้นนะ อ่าแต่ว่าป้านันห่อแพ็คไปพอได้แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าไปพอได้แล้วเอากระดาษทิชชู่ซับซับรอบๆแล้วก็อ่าเอากล่องลังม้วนห่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋าห่อไปอย่างดีนะคะหนึ่งร้อยบาทนะให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ด้านนู้นก็มีอีกนะเพื่อนๆนาลีบูรพาอยู่มุมนู้นเลยแก่เต็มที่แล้วนี่องค์หญิงทอฝันอันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะเอื้อมไม่ถึงนะนี่นะ เป็นกออยู่นะสามรู้สึกจะสามต้นนะคะเพื่อนๆจ๋าสามต้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไม่แพงเลยอ่านี่ก็พลอยชมพู นะคะ สวยงาม นะสำหรับวันนี้นะสำหรับวันนี้ป้านันอ่าจะทำคลิปอ่าสั้นๆนะคะสำหรับไซส์ใหญ่นี้สำหรับที่ว่าป้านันอ่าเขาเรียกอะไรปล่อยให้นางลงหัวนะคะเพื่อนๆจ๋าคือแบบไม่เปลี่ยนละเพราะว่ามันสามารถผ่าได้แล้วนี่คือแก่เต็มที่แล้วคือออกดอกแล้วนะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ทายาทอึ่งนะป้านันปล่อยให้เขาโทรมนะเพื่อนๆจ๋านี่ปล่อยให้เขาโทรมก็คือแบบถ้าเราอยากต้องการอ่าต้องการจะทำจำนวนก็คือเราอย่างนี้เลยไม่ต้องไปเปลี่ยนกระถางก็คือต้องการให้เขาโทรมอยากให้เขาทิ้งใบให้ไปอั้นที่หัวนะคะก็คือสูตรของป้านันอย่างนี้เนาะแต่สูตรอ่าส่วนอื่นป้านันก็ไม่รู้เนาะอันนี้เป็นของป้านันป้านันก็มาแบบบอกบอกเพื่อนๆแล้วกันถ้าใครนั่นเอา เอาอย่างก็ได้หรือไม่เอาอย่างก็ได้นะคะแบบแต่แต่ละคนก็ สูตรไม่เหมือนกันเนาะอ่าการการ เขาเรียกอะไรอะ ไม่เหมือนกันอันนี้จะเป็นเหนือดวงเพื่อนๆจ๋านี่ดูทั้งถูกฝนถูกอะไรก็คือแก่ต้นเต็มที่แล้วนี่ลูกเขาออกมาแล้วป้านันก็จะทำจำนวนเพราะว่าที่ผ่านไปก็ทำทำมั่งแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าทำมั่งแล้วเพื่อนๆก็รอเนาะเพราะว่าตัวนี้ก็นานโตเหมือนกันแต่ถ้าได้โตแล้วนางสวยมากนะเพื่อนๆจ๋าถ้าได้โตแล้วโตไวแต่ตอนเล็กๆก็กว่าจะโตก็อั้นอยู่เหมือนกัน พอได้เปลี่ยนกระถางหกนางจะโตไวนะคะอ่าอันนี้เหนือดวง อันนี้จะเป็นไออ่างที่ว่าป้านันปล่อยปล่อยให้เขาลงหัวนะเพื่อนๆจ๋าแบบปล่อยให้เขาโทรมนะให้ถ้าแบบถูกฝนเต็มที่ถูกแดดเต็มที่เลย นี่ก็จะเป็นเอ่อ เอ่อเอ่อเอ่อเอา ลืมซะง่ายๆซะอย่างนั้นเองนี่อันนี้ก็คือสามารถผ่าได้แล้วเพื่อนๆจ๋าเนี่ย สามารถผ่าได้แล้วอันนี้ก็จะเป็น อ่า พันดาวเนี่ยพันดาวพันดาวนางไม่ค่อยทิ้งใบนะเพื่อนๆจ๋าไม่ค่อยทิ้งใบ นานเลย เปิดมาแล้วหัวเล็กๆเองนะเนี่ยหัวไม่ใหญ่ทำจำนวนได้น้อยมากเลยพันดาวเนี่ย นะคะสำหรับวันนี้ป้านันก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะคนไหนเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะกดติดตามเพื่อว่าเวลาป้านันทำคลิปจะได้มีการแจ้งเตือนนะคะกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะเพื่อนๆจ๋าจะได้มีการแจ้งเตือนกดเข้าไปดูในช่องเอ่อแว่นตามีการแจ้งเตือนเนาะว่าถ้าเราได้ติดตามคลิปมันก็จะมีการแจ้งแจ้งเตือนคลิปว่าเราเรา ติดตามคนไหนเขาก็จะเตือนมา กดเข้าไปดูใครดูไวก็ได้เลือกไวนะคะ ใครไปดูไวก็ได้เลือกไวสำหรับวันนี้ป้านันก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ สวัสดีค่ะ